สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันที่ ไอ ดี ขโมยแฟนนะครับ เดี๋ยวมาเสริมความโหดกันนะ โดยการลุ้นตู้กบกันนะครับอ่ะสองร้อย ruby นะครับ ก็จริงๆก็ยังอยากเปิดได้รูเดียสนะครับอ่ะเกียร์จริงๆก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าในเมื่อปั้นทีมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ต้องการให้เมกูมินเป็นเก้าดาว max อ่ะ ไอ ดี จะโหดขึ้นมาสุดๆเลยนะครับอ่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ได้ทำรวดเดียวอ่ะทำคลิปไปแล้วนะครับทำมาควาขึ้นเก้าดาว ได้ร่างโคลนอ่ะหยุดห้าวินาทีก็จะติดแบบโกงมากๆนะครับอ่าส่วนตัวนี้แน่นอนนะว่ามันค่อนข้างจะโกงอยู่แล้วครับ ก็ทำไปเลยครับเก้าดาวบวกสามนะครับ ส่วนตัวนี้ขึ้นเป็นเก้าดาวเราได้หยุดห้าวินาทีอย่างรวดเร็ว เออเรียกได้ว่าค่อนข้างจะโหดโดยสมบูรณ์แบบนะครับอ่ะส่วนตัวนี้นะครับในลีกของผมเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ดีมากๆอ่ะใครที่อยู่ในลีกสัก Master สามขึ้นไปนะครับมาบอกกันหน่อยนะว่าแบบเฮ้ยเกียร์ต้องดีขนาดไหนอ่ะการใช้งานเป็นไงบ้างตัวฟิตเนี่ยผมเล่นในโหมดอื่นๆค่อนข้างจะช่วยได้ดีมากๆคือ พี วี พี เนี่ยลีกของ ไอ ดี นะมันยังไม่ได้สูงมากมันก็โหดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าพอขึ้น Master อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะใช้ดีขนาดไหนครับคือจุดดีมันคือการผลักกับความสามารถนะครับอ่าหยุดห้าวินาทีเนี่ยอันนี้คือดีอยู่แล้วแต่อยากจะรู้ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยใช้งานเป็นยังไงบ้างอ่ะมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อ่าบอกว่าวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้ตู้กาชาเพิ่ม rate นะครับก็เดี๋ยวรอดูนะเพิ่ม rate คู่เทพเดี๋ยวมีรอบที่สามนะครับอ่าใครพร้อมนะจัดตู้กาชามีทุนอยู่นะผมขอแนะนำร้านเติมเกมอันนี้ก่อนนะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วอ่ะตอนนี้ไว้ใจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมมากว่า ห้า ปีอ่ะประสบการณ์เต็มนะไปเติมกันได้เลยนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS นะครับอ่ามีบริการกดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android ครับแต่ว่าถ้าเกี่ยวกับ Ruby เนี่ยเติมจากระบบไหนอ่ะยังไงก็ต้องรับจากระบบนั้นนะครับเจ้านี้นะครับก็มีรับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านนี้เลยครับเจ๊น้ำการค้าเดี๋ยวผมแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วอ่ะใครพร้อมนะพรุ่งนี้รอดูตู้กาชานะอ่าก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ อ่า ไอ ดี ขโมยแฟนครับคือ อ่า มันก็พูดยากอะ่ะเพราะว่าพอมันโชคดีมันก็ทำได้อย่างนี้นะอ่ะส่วนกบเนี่ยนะครับผมได้บอกไปแล้วว่าตอนแรกๆไม่ได้เปิดเลยคือไม่ได้เปิดจริงๆเพราะว่าตอนเริ่มเนี่ยมันต้องหา Ranger ให้ได้ก่อนพอหา Ranger ให้ได้ปุ๊บเนี่ยก็หาเกียร์เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยกบจะเป็นกบที่ตัวเกมแจกตามส่วนต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับมันก็ได้ฟรีนะครับอยู่แล้วนะครับผมเพิ่งจะมาเปิดกบหลังๆตอนที่เฮ้ยมันได้ Ranger ครบทางเรียบร้อยแล้วอ่าอันนี้คือไล่เปิดกบนะครับอ่ะซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเปิดกบนะแล้วเดี๋ยวไปเล่นกันนะครับ อ่านะครับคือเป้าหมายเนี่ยต้องการเปิดกบให้ได้กบเก้าดาวหนึ่งตัวเท่านั้นพอครับแล้วก็จะกลับมาเปิดเกียร์แล้วนะอ่าส่วนตัวกาชาแน่นอนครับเปิด Ranger แล้วเดี๋ยวตัวรอบนี้นะครับผมก็จะยังเปิด Ranger อยู่นะครับผมอยากได้รูเดียสอยู่นะเอาให้มันแบบครบๆไปเลยครับ อ่านะเพราะว่าเดือนหน้าก็อ่ารอบปกติบอกแล้วนะปกติพ่วงด้วยแสงมืดเก่าแสงมืดใหม่นะครับซึ่งไอดีนี้กบม่วงมันหมดไปแล้วครับกบม่วงหมดไปแล้วก็อ่าไม่ได้ไม่ได้รีบร้อนอ่าเดือนหน้าจะเปิดตามจังหวะแล้วกันเผื่อได้ก็ได้นะครับส่วนรอบนี้นะเอากบก่อนเอาเก้าดาวมาก่อน ฮึบโอ้โหยังเป็นเอาใต้นะเอาเก้าดาว ก็ยังไม่มาครับ อ่ะผมต้องลงทุนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคือเดี๋ยวสุดท้ายมันจะต้องดวงดีสักทีหนึ่งนะครับอ่ะเปิดนะครับ อ่าหากบอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับทุกการใช้รูบี้นะอ่าสายฟรีนะครับแรกๆมันจะได้เยอะมากอ่าแต่หลังๆก็แน่นอนครับว่าเรื่องของการดันลงดันลีกอ่ะซึ่ง ไอ ดี นี้นะยังอยู่เพชรสองนะครับอ่ะน่าจะนะเพชรหนึ่งยังไม่ได้ดันเดี๋ยวไว้ค่อยปั้นทีมแล้วค่อยดันไปเรื่อยๆนะโหนี่โชคดีเลยนะ อ่ะมาตัวแรกตัวเดียวหรือเปล่า อ่าครับคือ ไอ ดี เนี่ยพอมันใหม่ๆปุ๊บเนี่ยโอ้โหอันนี้คือ ได้กระจายร่อยมากครับ ไอ ดี ใหม่ๆปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะย่อยทิ้งนะพวกกบที่แบบว่าอ่าเราอาจจะไม่ได้รีบใช้ เอาจะเอาเลีโอนาร์ดโอเคโอเคเนี่ยผมก็จะย่อยทิ้งนะ อ่านะครับย่อยทิ้งไปนะครับเพราะว่าอ่าไม่ต้องรีบอะไรมากมายคือ ไอ ดี เริ่มต้นน่ะผมต้องการที่จะรีดนะครับให้ Ranger เนี่ยมันโหดโดยไวอ่านะครับเกียร์ก็ด้วยนะเกียร์ก็สำคัญนะอย่างที่บอกผม step ผมเอา Ranger ก่อนเปิดให้ได้ Ranger ตัวโหดเอา Ranger ให้ max แล้วก็เกียร์อย่างเนี้ยผมมีเกียร์โดนแน่นอนอยู่แล้วนะครับซึ่งนะผมเนี่ยทำมาเลยไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมันเพราะตัวไหนวะเนี่ยคือตัวเนี้ยการขึ้นเป็นเก้าดาวแล้วได้หยุดห้าวินาทีเนี่ยผมว่าผมเน้น พี วี พี มากกว่าอาจจะไม่ได้มีผลตัวเนี้ยน่าจะมีผลเพราะว่าพอขึ้นเป็นเก้าดาวแล้วมันบวกสามนะแล้วก็ได้ฟิตมาเนี่ยในส่วนของด้าน หนึ่งร้อยนะครับ ผมผ่านไปแล้วอะผ่านไปได้แบบง่ายดายมากๆเดิมคือมันติดจริงๆคือ damage มันแรงไม่พอมันขาดอยู่แบบไม่กี่ไม่กี่สิบเปอร์เท่านั้นนะเวลามันหมดก่อนนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าผ่านได้สบายอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง นำนะครับตัว นี่ซิฟี่นะครับหรือว่าฟิตนั่นเองลองนำมาเล่นตัวเดียวให้ดูคือในเดือนของมันเนี่ยอ่ะแน่นอนมันโกงอยู่แล้วครับเพราะว่า อ่าในเดือนของมันเนี่ยก็จะ buff นะครับอ่า buff ปล่อยตัวไวนะครับ อ่านะครับ อ่ะดูซิยืนได้ไหม อ่าเกียร์ผมไม่ได้ใส่ป้องกันสักเท่าไหร่นะมันก็เลยอาจจะยืนยากสักนิดนึงครับอ่ะแต่ว่าด่านพวกนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างติดง่ายนะครับ อ่ะดูซิไหวไหมนะครับตัวเดียว อ่ะตัวเดียวไม่ไหว อ่ะเพราะว่าด่านระดับสูงๆนะมันเริ่มจะตึงครับคือด้วยเกียร์นะอ่าอันนี้ส่วนหนึ่งคือด้วยเกียร์นะครับว่า ผมน่าจะไม่ได้ใส่พลังชีวิตเลย อ่าเดี๋ยวดูนิดนึงครับ อ่ะก็ใส่พลังชีวิตอยู่เหมือนกันนะอ่ะแต่ว่าตัวคืออย่างที่บอกครับอย่างที่รีวิวนะครับ อารมณ์น่านก็ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่อย่างที่บอกนะครับว่าอ่าด้วยตัว Ranger นะครับผมทดสอบไปแล้วว่ามันมีความเปราะบางนะบางคนอาจจะบอกว่าเรื่องด้วยตำแหน่งยืนอ่ะมันก็เลยแพ้เมกูมินนะครับคือถามว่ามีส่วนไหมมันก็มีส่วนแต่ว่าพวก Ranger ที่แบบว่ายืนใกล้กว่าอ่าก่อนจะเข้าตำแหน่งยืนเนี่ยคือถ้าบางตัวมันถึกมากพอหลบดีพอเนี่ยมันสู้ได้นะเออนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้หมายความว่าฟิตมันจะกากขนาดนั้นนะอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวเก้าดาว อ่ามาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ อ่านะครับคือแค่บอกว่าเฮ้ย Ranger มันมีจุดอ่อนนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ครับคือแต่ต้องอะไรมากไม่ได้คืออยู่ในกลุ่มอนิเมะก็จะก็มีประมาณนี้แหละไม่เกี่ยวกับเกมนะเกี่ยวกับอนิเมะเราก็เห็นแล้วว่าเออโอเคเข้าใจละ เออนะครับเหมือนแบบอ่าโรนัลโดเมสซี่นะครับมันก็เป็นดราม่าไปตลอดกาลอ่ะเอาผมว่านะทุกเรื่องครับ เออใครเป็นติ่งฝั่งใครครับก็ จะต้องแบบว่า ช่วยอ่ะช่วยฝั่งนั้นนะอ่ะฉะนั้นนะส่วนใหญ่ผมก็จะรีวิวตามที่เห็นนะซึ่งผมก็มองว่าตัวซิลฟี่นะครับค่อนข้างจะมีความเปราะบางพอสมควรนะครับ อ่าแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็เกียร์นะเกียร์ตัวรอบข้างครับแล้วก็เล่นเป็นทีมกันแล้วกัน เนี่ยอย่างเงี้ยผมใช้แค่สามตัวเนี่ยโอ้โหผมว่าเผลอๆนะ อาจจะเคลียร์ไปได้ไกลพอสมควรครับที่เหลือก็ไปดูด่านบอสเอาแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันฉะนั้นนักการเลือกขึ้น Ranger เป็นเก้าดาวหรือทำเก้าดาว max ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอ่า Ranger บางตัวเนี่ยเฮ้ย hyper max มันก็โหดพอแล้วนะครับหรือบางตัวเนี่ยอาจจะต้องขึ้นเป็นเก้าดาวบางตัวคือเราเห็นเลยนะครับว่าเฮ้ย hyper max เนี่ยมันดู อ๋อมันต้องไม่ใช้ item หรอ อ่าเมื่อกี้เราเล่นพลาดไปหรือยังคือบางตัวเนี่ยเราเห็นเลยนะครับว่าเฮ้ยร่าง hyper max เนี่ยมันมันดูยังยังตึงๆแบบโหดไม่สุดอ่ะยังตึงไม่มากพอครับยังโหดไม่ค่อยสุดเท่าไหร่เนี่ยอ่านะครับก็อาจจะต้องลองขึ้นเป็น hyper max เอ่อขึ้นเป็นเก้าดาวนะครับ คือเหมือนสมัยก่อนอ่ะพอมี patch เก้าเอ่อมีมี patch hyper มาปุ๊บเนี่ย Ranger ร่าง ultra บางตัวมันก็ไม่เก่งในร่าง ultra หรือในร่าง ultra ไม่มีค่าแฝงเลยอันนี้เราทำคลิปให้ดูเยอะอยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ว่ามันเป็นเฉพาะบางตัวนะ อ่ามันเป็นเฉพาะบางตัวเท่านั้นครับพอมี patch เก้าดาวมาปุ๊บก็เหมือนกันครับบางตัวต้องขึ้นเป็นเก้าดาวอ่ะมันจะรู้สึกว่าเก่งกว่านะครับหรือนะครับได้ความสามารถเก้าดาวที่เฮ้ยมันส่งเสริมจริงๆจังๆเนี่ย อ่านะครับมันก็ค่อนข้างทำให้ Ranger เนี่ยดูเก่งขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับอันนี้ไม่ให้มีพลังใช่ไหม อ่าไม่มีพลังนะครับ ก็ให้ใช้ไหวพริบหรือว่องไวอ่ะมีตัวอะไรตึงๆมาบ้าง อ่านี่ก็ได้ อ่าอย่างตัวของไกลทองอย่างเงี้ย คือตามใหม่นะมันพูดยากและ Ranger บางตัวมันก็เรียกได้ว่าความเก่งมันอาจจะลดลงค่อนข้างจะไวอยู่เหมือนกันมันก็เหลือแค่การใช้งานพื้นฐานนะอย่างจะปั้นตัวอ่าไกลทองครับเก้าดาว max นะตอนเนี้ย ผมว่าก็จะเอาไว้ก่อนก็ได้ไปรอดูเดือนหน้านะครับคืออย่าง collabo รอบเนี้ยมันก็ยังไม่การันตีไงเพราะว่ามันยังไม่ผ่านเดือนหรือผ่านเดือนไปแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องผ่านไปไกลๆสักนิดนึงอย่างเงี้ยมันก็ต้องได้รับการพิสูจน์ก่อนนะฉะนั้นเนี่ยคือมาถามผมตอนนี้ผมก็ไม่รู้อยู่แล้วถ้าเกิดผมบอกโหดมันก็คือโหดตอนนี้แต่ว่าข้ามไปข้ามเวลาอีกตั้งเดือนสองเดือนสามเดือนไม่รู้เลยครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอย่างที่บอกว่าเราก็จะดูแค่ skill พื้นฐานนะคือจริงๆอ่ะพื้นฐานก่อนเลยนะ Ranger นะครับการดูว่าแบบเฮ้ยตัวไหนมันจะเก่งในระยะยาวนะครับพอ Ranger ออกมาปุ๊บถ้ามันโหดตั้งแต่แรกเริ่มเลยอ่ะส่วนใหญ่จะเก่งยาวจริงถ้าตัวเกมไปบีบคั้นให้มันโหดเนี่ยข้ามเดือนไปแล้วเนี่ยมันอาจจะโดนเอาออกไปหมดเลยแล้วก็ไม่เหลือเลยเลยนะครับคือ Ranger อย่างแรกนะครับอ่ะอย่างตัวเนี้ยเมกุมินเนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าเฮ้ยตำแหน่งยืนเขาค่อนข้างจะดีนะครับท่าไล่เวทค่อนข้างจะไวอ่า skill พื้นฐานคือดีนะครับคือ skill นี้เป็น damage ทะลุนะครับแล้วก็ stun ด้วยอ่านะครับแล้วก็ combo หยุดห้าวินาทีคือเรียกได้ว่าเฮ้ยพื้นฐานมันมาครบแล้วทดสอบใช้จริงก็คือแบบเฮ้ยค่อนข้างจะใช้ดีจริงแต่จริงๆตัวมันก็อ่าแอบมีความเปราะบางเล็กๆอยู่เหมือนกันแต่พอไปไปมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มดูถึกแปลกๆนะจริงๆเนี่ยโดยปกติเนี่ยไหวพริบเปราะอยู่แล้วครับอ่านะครับฟาดธาตุไฟนะธาตุไฟจริงๆก็เปราะโดยปกติอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยพอออกมาปุ๊บเนี่ยเหมือนมันเริ่มถึกขึ้นมาเรื่อยๆ เออเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะเกมตั้งใจหรือเปล่า Ranger บางตัวเป็นแบบนั้นจริงพอเมื่อเราทดสอบปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นโดยที่เกมไม่ได้รีดประสิทธิภาพมันเกินจริงอ่ะนะครับ Ranger มันก็มักจะเก่งได้ค่อนข้างจะนานนะครับอย่างตัวนี้เราเห็นแล้วว่ามีความเปราะบางนะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพึ่งความเป็นทีมที่ค่อนข้างจะสูงอ่านะครับอ่าส่วนตัวนี้มีคนถามล่าสุดว่าปั้นอ่าแม็กมาเป็นตัวแบบดีไหม ยกมือปางห้ามญาติก่อนเลยนะครับว่าเฮ้ยเอาไว้ก่อนถามว่ามันใช้ได้ดีไหมมันใช้ได้ดีระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดจะหวังระดับแบ่งเนี่ยมันอาจจะเทียบตัวบาวล็อกยังไม่ได้บล็อกมันยังค่อนข้างจะจัดอยู่นะครับบล็อกคือแต่ล็อกเนี่ยถ้าไม่มีเกียร์โดนแน่นอนเนี่ยเอาจริงนะเราก็จะเห็นครับว่าแบบเฮ้ยมันก็ใช้งานแบบมีมีระดับขั้นของมันน่ะอย่างที่บอกนะว่าเอ่อ Ranger เนี่ยมันต้องพร้อมสมบูรณ์แบบอยู่เหมือนกันนะมันถึงจะแบบว่าจะใช้ดีนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูนะครับอ่ะส่วนเดี๋ยวสองตัวนี้ผมค่อยรีวิวย้อนหลังมีน้องถามเข้ามาหลายคนนะครับว่าอ่าฟรีเลนกับเฟรุนเนี่ยมันเก่งขึ้นหรือเปล่า อ่านะแต่ว่าอยู่ในทีมผมเนี่ยมันก็ยังดีอยู่นะครับ อ่า พี วี พี จะไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะ อ่าป้อมก็คาไว้ก่อนครับป้อมติดเอาไว้ก่อนป้อมนี่คือ เอ่อเอาไว้ถ้าจะจริงจังอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันนะถ้า ไอ ดี นี้ผมอยากจะจริงจังแบบว่าเฮ้ยต้องการที่จะเอาไว้ยืนหรือลีกสูงๆหน่อยดันลีกสูงๆหน่อยเนี่ยอาจจะมีการอัพป้อมในอนาคตอาจจะว่านะตอนนี้เนี่ยเป้าหมายของผมเนี่ยด้วย ไอ ดี ของผมเองอ่ะตั้งแต่ ไอ ดี เจ็ด แต่ผมจำไม่ได้จริงเกมก็ไม่ยอมทำให้สักทีหนึ่งนะเพราะว่า ไอ ดี เราเยอะเราจำไม่ได้ครับว่าแบบเฮ้ย ไอ ดี ไหนเนี่ยมันไปลีกสูงสุดที่ลีกไหนอ่ากลัวเดี๋ยวดันลีกฟรีนะครับคือถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นเจ็ดนะครับตั้งแต่เจ็ดนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยผมยังไม่เคยขึ้นไปที่ Master หนึ่งอ่ะยังไม่เคยดันลีกนะครับอ่านะครับอย่างเงี้ยมันก็ยังมีเป้าหมายอยู่ยังมีเป้าหมายเรื่องของการอ่าดันลีกนะครับยืนลีกอ่ะยืนลีกนี่เริ่มจะดีขึ้นแล้ว อ่านะเพราะว่าพอได้ Ranger ตัวโหดๆปุ๊บนะครับก็แน่นอนครับว่าตั้งรับมันก็จะดีมากขึ้นส่วน combo น้องๆไม่ต้องกลัวกันนะน้องๆจะถามกันเยอะนะครับว่าพี่มันต้องเล่น combo แบบไหนมันต้องเล่นกี่ตัวนะครับตอนนี้เน้นเอา Ranger ใช้งานดีไว้ก่อน นี่เนี่ยดูนะ อ่านะครับผมใช้ตัวซิลฟี่ผลักนะครับค่อนข้างจะง่ายมาก อ่าอย่างที่บอกด้วยลีกนะ Ranger นะบางคนอาจจะบอกโอ้โหซิลฟี่โหจัดๆเลยอ่ะเพราะว่าบางทีก็ลีกอาจจะไม่ได้สูงมากมันก็มีผลนะอ่ะแต่นี้คือเกียร์ผมดีเกินลีกอ่ะเออนะ อ่าเนี่ยเล่นแค่นี้ดูครับค่อนข้างจะง่ายเลยนะ คือการปั้น ไอ ดี ที่แบบสวยแบบนี้เนี่ย แบบใช้เวลาน้อยอ่ะโหผมว่าโอกาสเกิดขึ้นไม่เยอะนะของผมก็ถือว่าเป็น ไอ ดี แรกของผมเหมือนกันนะที่อ่าไม่ใช่ของผมนี่แฟนมันสร้างนะครับถือว่าเป็น ไอ ดี แรกที่แบบว่าโหมันปั้นแล้วแบบโหดค่อนข้างจะไวมาก อ่าแล้วก็แน่นอน ตั้งแต่สมัย ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม ผมแล้วจะต้องมีคนที่แบบเขาก็ไม่รู้แบบเฮ้ยทำไมมันถึง max ไวทำไมเราทำตามถามว่าทำตามคือทำตามได้จริงๆหรือยังอันนี้เป็นข้อข้อข้อสงสัยเลยนะทำตามแล้วจริงๆหรือยังทำตามได้ทุกอย่างจริงหรือยังนะครับอย่างเงี้ยปั้นอย่างงี้มาเนี่ย เออก็เสียดายนะถ้าเกิดสมมติเปลี่ยนตัวสมมติในนี้ผมเปลี่ยนเป็นม็อบมันก็จะน่าจะยังได้ดีกว่านี้นะเพราะว่าเป็นตัว damage อ่ะเดี๋ยวผมลองตีกับทีมนี้นะ อ่านะครับ อ่าเดี๋ยว ไอ ดี นี้นะเดี๋ยวถ้าเมกุมินผม max ปุ๊บเนี่ยอ่ะก็แน่นอนนะเรื่องของยุนห้าก็น่าจะตึงมากขึ้นนะครับแล้วก็การเจอศัตรูธาตุไม้โหดๆนะครับอย่างเงี้ยม็อบนะเดี๋ยวดูม็อบนะ ม็อบจะยืนรับ damage เมกุมินได้ไหม อ้าวรับ damage ได้อยู่ อ่าวัดกันเลยครับวัดกันเลยครับ อ่าเปลี่ยนเอาทีมสองมาช่วยหน่อย อ้าวไม่ไหวเว้ยไม่ไหวเว้ยเจอสล็อตครับ เจอสล็อต แล้วเอ่อ ไก่ทองเนี่ยมันมันยังแบบว่าอย่างที่บอก damage อ่ะมันไม่ได้แบบโหดและเข้าถึงได้เหมือนบาวร็อกนะ ไก่ทองมันยังแบบว่าเหมือนแบบยิงกระดงกระเด็นอะไรประมาณเนี้ย อ่ะแต่นี้พอโดนอัดป้อมไปนะ Ranger ก็หายเกลี้ยงนะครับ โอ้ยไปๆมา ไอ ดี นี้มาถึง ยู ห้าสิบ แล้วนะ เอ่อ ไอ ดี นี้เล่นแบบไม่มีเพื่อนนะผมไม่ได้ add เพื่อนนะครับแล้วก็ไม่ได้เชิญเพื่อนด้วย อ่ามีคนบ่นเรื่องเชิญเพื่อนเยอะนะคือมันไม่รู้ข้อ เรียกได้ว่าข้อตายตัวข้อกำหนดตายตัวผมไม่รู้ครับผู้พัฒนาเขาไม่บอกเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของทาง บริษัทไลน์นะครับเพียงแต่ว่าในเกมมันก็มีความเกี่ยวข้องด้วยเนาะ อ่ะก็งงๆอยู่เหมือนกันครับ อ่ะไอดีนี้ตีไม่ได้ครับมีเอเรนครับกระโดดข้ามมาย่ำป้อมผมทีเดียวบึ้มเลยครับ อ่าเจอบินตีไม่ได้ครับ เจอเอเลนตีไม่ได้เนี่ยข้อจำกัดมันมีเยอะมันก็เลยทำให้แบบ อ่าการเล่นน่ะมันก็แบบเหมือน ฝึกความอดทนไปแล้วกันนะเออเล่นแบบฝึกความอดทนครับนี่ก็บินอีกแล้วนะนี่พอเราทำคลิปบินครับบินก็เริ่มจะเต็มไปหมดเลยนะครับอ่าแต่ว่าคัดทีมตีนะคำว่าคัดทีมตีสำคัญมากน้องๆเล่นกันใหม่ๆนะครับ อดทนหน่อยคัดจนกว่าจะเจอทีมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันคือสู้ได้ แน่ๆนะครับ อ่าอย่างนี้นะ Ranger เหนือกว่านะครับเขาเปิดได้ตัวซิลฟี่นะครับมีเบาลงเบาล็อกนะครับคือต้องค่อยๆปั้นนะคือน้องๆบางทีอาจจะแบบว่าเห็นคนอื่นพูดว่าไอ้ล็อกโหดมากตัวนี้โหดมากตัวนั้นโหดมากทำไมเราใช้แล้วโหดไม่เท่าเขานะครับคือมันไม่มีทางเท่าอ่ะถ้าเกิดเราไม่ได้อัปเกรดก็ไม่เท่าเก็บของก็ไม่เท่าเกียร์ก็ไม่เท่าอ่านะตีบวกศักยภาพอะไรอย่างเงี้ยมันมีรายละเอียดเชิงลึกที่แบบค่อนข้างจะลึกมากๆนะครับอ่ะส่วนการเก็บกบนู่นนี่นั่นนะอย่างที่ผมบอกนะครับมันมีทุกอย่างรายละเอียดของผมเนี่ยอ่านะครับอ่า การเปิดนะครับกาชาพอยต์อย่างเงี้ยอ่ะบางทีเราดวงดีกว่านะเราได้ตัวเยอะกว่านะครับอ่าร้านค้ากิลครับ อ่าเนี่ยผมก็แลกไปหมดแล้วนะครับกระดานห้องทดลองรับนะครับโชคดีกว่าไม่ต้องเหมากระดานอ่านะครับก็ save วัตถุดิบได้มากกว่านะมาห้องหลอมครับเก็บไปแล้วก็เดี๋ยวก็แลกอย่างนี้นะเดี๋ยวผมก็กบไปย่อยๆนะแล้วเดี๋ยวก็เอาไปแลกนะครับมันก็จะได้จำนวนกบแล้วก็กิจกรรมนู่นนี่นั่นเนี่ยเล่นครบทุกอย่างนะครับมันก็ทำให้มีความต่างกันอยู่แล้วอะอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของรายละเอียดนะแต่ว่าหลังๆเริ่มจะเปิดกบแล้วก็เป้าหมายเหลือแค่กบเก้าดาวตัวเดียวครับก็เดี๋ยวมารอดูกันนะว่าจะโหดแค่ไหนแต่ตอนนี้คือเรียกได้ว่าโอ้ไอดีสวยงามนะเวลาเล่นก็สบายใจครับอย่างที่บอกครับว่าอยากให้เพื่อนๆน้องๆครับให้ได้กันแบบนี้นะเราจะได้รู้สึกสบายใจครับเข้ามาเห็น ไอ ดี สวยงามนะครับอ่ะก็สู้ๆเป็นกำลังใจนะครับอ่ะเดี๋ยวตู้ค่าช่างเพิ่ม rate นะใครยังไม่ได้ Ranger ไม่ได้เกียร์หรือจัดแพ็คนะก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับแจ้งน้ำการค้าทับรับเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วอ่ะตอนนี้ไว้จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมมากว่า ห้า ปีแล้วนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby เนี่ยกดรับเองที่ Android ได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้มีรับเติมเกมอื่นในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านนี้เลยครับเจ๊น้ำการค้าเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์อ่ะฝากกดติดตามด้วยนะเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับติดตามร้านค้าไว้ครับเวลามีโปรโมชั่นดีๆจะได้ไม่พลาดการเติมครับพร้อมพุธก็รีบไปจัดได้เลยนะครับแล้วขอให้ได้ Ranger ให้ได้เกียรติตามที่ต้องการนะอ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ